สวัสดีจ้าลานาข้อสกลจ้าลานากับพาลูกสาว มาหาเก็บเห็ดเลยจ้ะ มาเก็บเห็ดอีกจ้ะ ว่ามีเห็ดบ่ เอลินเอียดิดจ้ะ ย่างนำทางก่อนจ้ะ ก่อนสิเข้าไปน้ำปลา ปลาเห็ดจ้ะ อืมเสียงเฮาบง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  หมา อืม ไหนลูกตัวอะไรไม่รู้มันตาย ปลาเห็ดจ้ะ แม่มึง แม่มึงท่านี่นั่น มีเห็ดบ่ เห็ดเห็ดเผิงเห็ดละโงกคือนั่นออกเนี่ย พันออกอยู่เห็ดเผิงเห็ดละโงกพี่น้อง ปลาเห็ดได้จ้ะ ข้างทางนี้ ปลาเห็ด เห็ด เห็ดมันปูจ้ะเห็ดมันปู นี่ล่ะ น่าเก็บเห็ดก่อนจ้ะ ป่าใกล้ๆบ้านตาอากาศรัตนาน่ะจ้ะ มันแอบอยู่มูซาด้วยจ้ะ ค่อยๆเก็บจ้ะ ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ปิดไว้จ้ะ ก็ปิดมูซาไว้ แล้วจ้ะแล้วน่าก็สิไปทำความสะอาดจ้ะ เมื่อวานลูกสาวบ่ได้จับกล้องให้ อืม เห็ดลูกเห็ด เห็ดจ้ะเห็ด อืม นี่จ้ะเก็บเห็ด เก็บเห็ดคือเก่าเหมือนเดิม อันน่าใส่มีดด้วยจ้ะ ตัดมันค่านี่ล่ะจ้ะ แม่ว่าตัดค่านี่แบบแม่รัตนาว่า บ่ต้องลูกมันออกมาดอกให้มันเชื่อมันอยู่ในนี่ จ้ะ มันแอบอยู่หมดซานี่ล่ะ แอบอยู่หมดซาจ้ะ ใส่ มาเก็บตรงนี้จ้ะพี่น้อง อืม แอบอยู่มุสาจ้ะ แอบอยู่มุสา อืม มันแอบอยู่ต้นไม้เนี่ยล่ะ โอ้ยุงแต่ว่ายุงบ่กล้าอันการรัตนาแล้วจ้ะเพราะว่ารัตนาท่า อืม ท่ายุง อืม มันสีเหลืองเหลืองแนมไปก็สิเห็นจ้ะ มันเหลือง นี่จ้ะพูด มันแอบ มันแอบจ้ะ แอบอยู่นี่ จ้ะเอ๋ มันแอบอยู่จ้ะ มันแอบอยู่จ้ะ นี่จ้ะมันก็แอบมุสาจ้ะเขาก็เปิดมุสาออก ก็เห็น ทั้งที่มัน แต่ฝนตกมันก็ มันก็เกิดจ้ะ เพราะหญ้าหญ้ามัน แฉะ มันก็เกิดดี เห็ดมันปูจ้ะเห็ดมันปู เอาฝอยฝอยออกกัน เอาย่างเขาไปทำความสะอาดอยู่บ้านจ้ะ ข้าวเดียวสิเต็มถุงแล้วเด้อพี่น้อง โผล่มาแล้วเห็นหล่นแล้วไกลๆ พูนจ้ะ มันแอบอยู่นี่จ้ะพี่น้อง มีแมลงกินมันจ้ะ มันก็แอบ อยู่ต้นไม้นี่แหละโอ้ย หักเลย หักเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี่ใหญ่ๆนี่ ดอกนี้ใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ มันก็นี่แหละ เหลืองเหลือง แล้วก็ปิด ปิดเสื้อมันอีก ใส่เล็บ ทำเอา จ้ะ ดอกใหญ่ๆแอบอยู่นี่ ก็ปิดไว้จ้ะ ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็แอบอยู่นี่จ้ะมันยังน้อยปิดไว้ก่อนจ้ะ นี่มันแอบอยู่ หาไม่ออก จ้ะ ดอกใหญ่ๆใส่ถุง โอ้ ได้หลายละเต็มเต็มถุงพุ่นละเด้อ เต็มถุงแล้วจ้า นี่จ้ะเปิด เปิดมุสาจ้ะมันแอบ จะอีจะเอหน่อยจ้ะ อืม พูด <laughs> ดอกใหญ่วะจ้ะ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยแหละนะ ขาอวบๆเลยล่ะจ้ะ ปิดมุสาไว้จ้ะให้เสื้อมัน อืม มันก็สิเกิดมาอีก น่าก็ไปทำความสะอาดจ้ะ นี่ข้าวเดียวกะเต็มถุงแล้วพี่น้อง อืม ข้าวเดียวก็เต็มถุงแล้วจ้ะ โอ้ เห็ด เห็ดมันแอบ แอบอยู่มุซาเนี่ย ฝนตกมันเสียมันก็เกิด สองมือกับมาเมืองเทียมันก็เกิดแล้วจ้ะ ปิดน้ำจ้ะ จ้ะเหลืองเหลือง แม่มันไกลๆก็เห็น ปิดน้ำจ้ะปิดน้ำ แอบอยู่โมซาเนี่ยล่ะจ้ะ อืมมันขาด ขาดออก อืม นี่จ้ะมันขาด โมซาจ้ะมันแอบ อืม อืม อืมแล้วก็ปิดไว้น้ำจ้ะ อืมแล้วก็อยู่ปีพร้อม หลายอยู่หมองรัตนาอยู่นี่จ้ะเห็ดมันปู มันแอบอยู่ โอ้ย อืมได้ซ้ำนี่พี่น้อง ดินจ้ะมันติดดินปิดไว้ อืม เด้งออกแต่ดอกมันจ้ะมันเป็นหยังดอก เออเอามีดดีกว่า มีดก่อนจ้ะคุณ มันน่าสิง่ายออกมาเมืองคุณ หลายดอกอยู่จ้ะมันเป็น ตรงนี้มันเป็นเชื้อเห็ด เก็บแล้วก็ปิดน้ำจ้ะ เก็บแล้วก็ปิดน้ำ แล้วก็น่าก็สิปิดไว้ เพื่ออันนั้นมันกลับมาเกิดอีก จ้ะ เก็บใส่ถัง เก็บใส่ถุงถังเฮานี่ล่ะมึงเนี่ย ถุงน้อยบ่จ้ะถังมันน้อย อืม มันน้อยจ้ะ ลูกๆจ้ะ อืม อืมมามึงอีกพุ่นเหลืองๆจ้ะแน่มึงไกลๆ เหลืองๆจ้ะ จ้ะ พุ่นมองนั่ง เหลืองๆ มันอยู่น้ำต้นงาใหม่เนี่ย อะ อะไรลูก หืม เออนั่นแหละเก็บเลย
Det är så lugnt.
เออเก็บ เอามีดที่ลูกมีดหนู
Där!
เออเออไปเก็บง่ายๆก็ได้
Typ så här.
เออ เฮ้ยเอาใส่ถุง ปุ่น
Jag ska plocka dem själv bara.
อืมเอาเก็บเลย
Mamma, jag vill nästan, nästan att
อืม เก็บเลยลูก เพื่อนเก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ด กับแม่ กับเอื้อย
Oj! Baba, den var, jag, jag gjorde försiktigt.
เออไม่เป็นไรลูกเออนั่นแหละแค่นั้นก็สวยแล้ว
Den var, den gick sönder bara.
เออ เพื่อนเก็บเห็ดจ้ะ
Kolla mamma!
เออเก็บลูกเก็บ เออ
Mamma!
เออนั่นแหละเอาใส่ถังเลยนะลูก เก็บอีก มี อีกไหม
Mamma, den här var stor.
เออ หนูก็ปลอกกัดสิลูก ยกถุงออกจากถุงจากถังกันละมึง เต็มแล้วจ้า เอาใส่ถุงไหมลูก เอาไปใส่ถุงไหม อืมเพิ่นเอามีดไป อ่านก่อนเลยจ้ะ น่ากะสิ ใส่ถุงไหมจ้ะ เต็มแล้วถุงนี่มันน้อยคักหลาย สาวเอียดิดจ้ะ อืม
Ew.
อืม
Det är blött.
เออไปลดแล้วลูก อืม หนูทำไมไม่เอาโพสเซิร์ฟมาด้วย
Mamma, jag fick två.
เอา เอาใส่ถุงนี้ เอาใส่ถุง อืม
Mamma, kolla.
อู้ อู้ ใช่เลยเอาเก็บให้หมดนั่นไงมันแอบอยู่มุดซัดอ่ะ เนี่ยยังไม่หมด อ่า อ่า
Oh,
อืม
den är sönder.
อืม อืม
Kan man fortfarande äta den?
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาไปแกงแล้ว นี่จ้ะดอกหนึ่ง มันแอบ มันแอบอยู่นี่จะอีมันหน่อย โอ้นั่นแหละลูกเก็บเลยอ่ะเก็บ ลูกก็พากันเก็บเห็ดอยู่จ้า ลูกคนเก็บเห็ดเอาเก็บอีกละ แม่ก็เก็บด้วยกัน อืม
Aj.
อืม
Mygga.
ลูกสาวเพิ่นเก็บจ้ะ อันมองนี่เพิ่นบ่เก็บได้จ้ะ เพิ่นว่ามันกินได้บ่เพิ่นว่า <laughs> อืมเพิ่นว่า
Mamma, de är lite vita.
อืม เออนั่นแหละผ่าเอาเลยตัดทางโน้นด้วยอกสุ ตัดอีกด้านหนึ่งไม่ต้องไปเช็ดมันเดี๋ยวมีดบาดมือ
Mamma, den gick sönder nästan.
เออไม่เป็นไรสันเดอไม่เป็นไร เออเฮ้ยเก่ง เก็บใส่ถุงไหนหนึ่งถุงหนู
Den så liten.
เออนั่นแหละรีดเติ้น อืมเก็บใส่ถุงนะลูก น้อยๆเพิ่นเก็บเห็ดจ้ะ สาวเอียดิด
Kolla nu så tjock.
เออสุดๆเลย เอลิสเก็บเสร็จยัง หรือว่ายุงกัด
Oj. Mamma, det är tre.
โอ้ ที่อะไร
Mamma, de sitter fast i varandra.
อืมอืม จ้ะ มึงเห็ด เห็ดรัตนาจ้ะ มึงเห็ดได้จ้ะ เออปลโลบะ เป็นปลโลบะเพิ่นก็เก็บกินและจ้ะ เห็ดดอกใหญ่ๆใหญ่ๆจ้าพี่น้อง อืมยำยำ หมูสาปิดไว้น้ำจ้ะ เสื้อเห็ดก็สิได้เกิดขึ้น อีก
Mamma, Elva bakom dig.
อืมเก็บเลยลูกเก็บเลย ปิดเอ้า เห็ดมันขาดเลยจ้ะ เต็มแล้วพี่น้อง อืม เต็มแล้ว ถุงรัตนานี่ เต็มแล้วจ้ะ อืม หุ่นสาวเอียดิด เพิ่นเห็นเห็ดไงเอามีดติลูกเอามีดขนิบ
Jag tror att jag
อืมโอเค อืมเก็บ
Eh, kolla.
เออ ขึ้นละ ขึ้นละ ไปเก็บ ขึ้นละเพิ่นว่า
Mamma, de är så vita.
เออกินได้ลูกวีต
Mamma, jag tar med.
โอ้ยเพิ่นก็เก็บเห็ดอยู่ทาง
Och med.
เออเก็บ โอ้ดอกเยอะเลย อืม
Vart är det?
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา พี่เก็บยังไม่เสร็จ เพิ่นว่าเป็นจังซี่ เป็นจังซี่บ่เอาว่าซั่นพี่น้อง มันเป็นขาวๆเต๋อๆอืม
Mamma, jag vet inte. Mamma, den gick sönder lätt.
อื มไม่เป็นไรเอาเลย
Det går för vatten.
เออไม่เป็นไรหรอก เอาก็เก็บบ่เสร็จเก็บให้มันเสร็จ เก็บให้มันแล้วที่ลูกนั่นดิ เก็บบ่แล้วจ้ะ มันแอบอยู่
Där.
เออ เพิ่นบ่เห็นติ เอ้ย เห็ดหลายหลาย เอาเหยียบเห็ดซะเนาะคุณหนู เก็บติลูก
Mygga. Mamma, titta där.
เออเก็บที่ลูก ลูกสาว มันก็เก็บเห็ด
Mamma, den här var stor.
<laughs> สตูนแล้วเหรอ สตูนแล้วเหรอ
Och svårt.
โอ
Mamma, jag fick en till.
้ โอ้ อืม เก่งเลย จ้ะ เห็ดเก็บเต็ม ลูกสองคน มาลูกมามาปิดคลิปเลยเยดิด
Ja, mamma.
อ่า ได้จ้ะเห็ดรัตนามาเก็บเห็ดกับลูกๆจ้ะ เอ้ย เอ้ยลูกสาวก็ได้ อ่ะ
Mamma, en där, en liten.
อืม อืม ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดิดกับเอลี่ในได้จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย